กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดีนายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา พลตำรวจตรีนันทชาติสุภมงคล ประจำสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม และยังมอบถุงยังชีพของกระทรวงแรงงาน ให้แรงงานและประชาชนที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว ณ บ้านหัวบึง หมู่ที่ ห้า ตำบลดอนช้าง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายศรัทธาคตพลายุก รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น และหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ให้การต้อนรับในการจัดกิจกรรมของกระทรวงแรงงานในครั้งนี้ด้วย
วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายด้านแรงงาน นายจ้าง ผู้แทนสถานประกอบกิจการในจังหวัดขอนแก่น จัดกิจกรรมปันน้ำใจสู้ภัยน้ำท่วมจังหวัดขอนแก่น เพื่อช่วยเหลือประชาชนในจังหวัดขอนแก่น ที่ประสบอุทกภัยและได้รับความเดือดร้อน ณ เทศบาลตำบลท่าพระ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น โดยมีภาคีเครือข่ายและผู้แทนสถานประกอบกิจการเข้าร่วมกิจกรรม และสนับสนุนแบ่งปันเครื่องอุปโภคบริโภค อาทิ อาหาร น้ำดื่ม ข้าวสาร เครื่องปรุงรส ยารักษาโรค หน้ากากอนามัย สุขากระดาษ และของใช้ส่วนตัว จำนวน สิบเก้า แห่ง มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ประกอบด้วย หนึ่ง ประธานชมรมการจัดการงานบุคคลจังหวัดขอนแก่น สอง ประธานชมรมความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดขอนแก่น สาม มูลนิธิ เอส ซี จี สี่ บริษัท พานาโซนิค แมนูแฟคเจอริ่ง ประเทศไทย จำกัด สาขาขอนแก่น ห้า บริษัทสยามแมคโคร จำกัดมหาชน สาขาขอนแก่น หนึ่ง หก บริษัทสยามแมคโคร จำกัดมหาชน สาขาขอนแก่น สอง เจ็ด บริษัท จี โฟร์ เอส Security Services ประเทศไทย จำกัด แปด บริษัทขอนแก่นบริวเวอรี่ จำกัด เก้า บริษัทบัณฑิตเวิลด์ จำกัด สิบ บริษัทไทยฟู้ดสไวน์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด สิบเอ็ด บริษัทโรงสีข้าว ปณตพล จำกัด สิบสอง ห้างหุ้นส่วนจำกัดน้ำพองสุนทร คอนสตรัคชั่น จำกัด สิบสาม บริษัทโรงน้ำแข็งกรเดช จำกัด สิบสี่ บริษัทอินเด็กซ์ ลิฟวิ่งมอลล์ จำกัด มหาชน สาขาขอนแก่น สิบห้า บริษัทโตโยต้าขอนแก่น ผู้จำหน่ายโตโยต้า จำกัด สิบหก บริษัทแม็กซิม่าอิเล็กทรอนิกส์ จำกัด สิบเจ็ด สำนักงานอสค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โรงงานนมขอนแก่น สิบแปด บริษัทดูโฮม จำกัด และ สิบเก้า บริษัท ซี พี แรม จำกัด โดยมีนายพิสุทธิ์ อนุชอังกูล นายกเทศมนตรีตำบลท่าพระ เป็นประธานในการรับมอบ
วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา นายพัฒนชาติ ชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดขอนแก่นชั้น สาม ศาลากลางจังหวัด โดยมีนายบุญชอบ สุทธมนัสวงษ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธี ในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการให้คำปรึกษานายจ้างลูกจ้าง ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง โทรคมนาคม อาหารเสริม และอื่น ๆ เกี่ยวกับเรื่องสิทธิหน้าที่ตามกฎหมาย ว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานและความปลอดภัยในการทำงาน ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างทำงานประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง ขนส่งสินค้า และบริการทำความสะอาด จำนวน สาม ราย ลูกจ้างรวม เจ็ด คน เกี่ยวกับเรื่องค่าจ้าง เป็นเงินกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ดำเนินการให้ความช่วยเหลือลูกจ้างทำงานประเภทกิจการจำหน่ายอาหาร จำหน่ายเครื่องดื่ม และจำหน่ายอุปกรณ์ทางการเกษตร จำนวน หก ราย ให้ได้รับค่าจ้าง ค่าชดเชย เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท กสล คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ